มาดูแนวทางเปลี่ยนล้อก้าน Y ใน body City Hatchback กันครับ ว่าออกมาหล่อขนาดไหน ตัวล้อเลือกใช้เป็น Lenso Jager Dyna ขอบ 16 กว้าง7 off 35 สีดำด้าน ยาง Toyo CR1 195 55 16 น็อตล้อ จุ๊บลมปลอกกันสั่นผมดูแลให้อย่างดี เพิ่มเติมความดุดันด้วยชุดโลโก้รมดำ Access ของแท้ ขั้นตอนการประกอบล้อยางเราใส่ลายริ้วรอยครับ จุ๊บลมที่ให้เราให้เป็นจุ๊บเลดอย่างดี รายละเอียด detail เป๊ะพร้อมถ่วงล้อให้ลูกค้าอย่างดีทั้ง 4 ล้อตะกั่วให้เป็นสีดำกันสั่นก็ใส่ให้ครบทุกล้อ ตัวล้อก้าน Y ใส่กับรถ City Hatchback เป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ แต่ว่าสเปคคันนี้ยังไม่ได้โหลดครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาโหลดทรงรถก็จะออกมาหล่อขึ้นไปอีก ล้อยางชุดนี้คุณภาพครับ ล้อก็แข็งแรงยางก็นุ่มเงียบใช้งาน เติมความหล่อด้วยชุดลิ้นหน้าคาร์บอนอีกชิ้นครับ ตัวนี้จะเป็นงาน vacuum มิติของตัวลิ้นเข้ารูปมากๆครับทำให้รถมีทรงขึ้นไปอีก ไอเทมเพิ่มความดุดันชุดโลโก้ Access ในชุดนี้จะมี 3 ชิ้นครับ จะมีโลโก้ H หน้าหลัง แล้วก็จะมีคำว่า City ด้วย 3 ชิ้นขายดีมากๆตัวนี้ จากของเดิมที่เป็นสีเงินพอเปลี่ยนเป็นรมดำก็ทำให้รถหล่อขึ้นไปอีกเยอะสำหรับใครที่กำลังมองหาแนวทางเปลี่ยนล้อแล้วไม่โหลดผมฝากคันนี้ไว้เป็นแนวทางด้วยครับหล่อเหมือนกัน และสุดท้ายคิดจะแต่งรถคิดถึง PondRsShop